สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของอ่ากว่าจะถึงนิพพานนะครับ ในบทที่เกี่ยวข้องกันเรื่องของการ อ่าการเกิดทุกข์และการดับทุกข์ตามแบบของอายตนะอายตนะบันนะครับอายตนะบันครับ ครับ ในวันนี้เราจะมาต่อกันนะครับ เมื่อวานยังค้างอยู่นะครับ ยังไม่ได้จบสิ้นไปนะครับ ในวันนี้ก็จะมาต่อกันว่าห่วงโซ่แห่งการเกิดทุกข์นะครับ หรือทุกข์สมุทัยนะครับ และการดับทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทานะครับ การเกิดทุกข์นะครับหนึ่งทุกข์เพราะเวทนา การดับทุกข์หนึ่งทุกข์ดับเพราะเวทนาดับสองเวทนาเกิดเพราะสังขาร สาสองเวทนาดับเพราะสังขารดับ สามสังขารเกิดเพราะวิญญาณสามสังขารดับเพราะวิญญาณดับ สี่วิญญาณเกิดเพราะปัสสัญญาห้าสี่สัญญาดับเพราะสัญญา วิญญาณดับเพราะสัญญาดับ ห้าสัญญาดับห้าสัญญาเกิดเพราะรูป ห้าสัญญาดับเพราะรูปดับ หกรูปเกิดเพราะสมมุติหกรูปดับเพราะสมมุติดับเจ็ดสมมุติเกิดเพราะบัญญัติเจ็ดสมมุติดับเพราะบัญญัติดับ แปดบัญญัติเกิดเพราะอุปทานแปดบัญญัติดับเพราะอุปทานดับ เก้าอุปทานเกิดเพราะตัณหา เก้าอุปทานดับเพราะตัณหาดับสิบตัณหาเกิดเพราะอวิชชาตัณหาดับเพราะอวิชชาดับ สิบเอ็ดตัณหาอวิชชาเกิดเพราะความไม่รู้สิบเอ็ดอวิชชาดับเพราะมีวิชาเกิดนะครับ อันนี้ก็คือห่วงโซ่ที่ทำให้เกิดทุกข์นะครับครับ นิโรธคือความดับทุกข์คือการอบรมบ่มความรู้ให้เท่ากันให้เท่าทันให้วิชาเกิดขึ้นและแก่กล้าจนสามารถละบัญญัติได้คือฝึกการรู้การเห็นในสิ่งที่เป็นจริงและเป็นไปในโลกว่าเป็นธรรมดาของโลกอย่างนั้นแหละ ความรู้ที่ทั้งรู้ทั้งเห็นในสิ่งที่เป็นจริงตามจริงของโลกคือเห็นธรรมดาของโลกอันผู้รู้ที่จะรู้อวิชชาหรือวิชานั้นได้แก่จิต จิตมีวิชาเป็นไม่มีทุกข์เกิด จิตมีวิชาก็ไม่มีทุกข์เกิดนะครับจิตมีอวิชชาก็มีทุกข์เกิดครับดังนั้นผู้ที่สิ้นทุกข์แล้วจะมีจิตว่างจากอวิชชาแต่ไม่ว่างจากวิชานั่นเอง ดังนั้นจะพิจารณาความว่างอย่างเดียวไม่ได้การละตัณหาอุปทานโดยไม่ทำให้เกิดวิชาถือว่าทำหน้าที่อย่างไม่สมบูรณ์ ดังที่หลวงปู่คำตันได้กล่าวว่ารู้ได้สองหน้าละได้สองทาง จิตที่เข้าถึงอนัตตธรรมหมายถึงจิตที่รวมเข้ากับจักรวาลเดิมหรือจะเรียกพระนิพพานก็ได้ นั่นเองคำว่านิพพานอยู่ฟากตายหมายความว่าผู้รู้หรือเราได้ตายจากโลกแห่งการสมมุติการบัญญัติโลกแห่งอุปทานแล้วได้รู้ได้เห็นความเป็นธรรมดาของโลกที่ไม่ได้ถูกอุปทานหรือบัญญัติสมมุติใดๆเข้าไปปรุงแต่งมันหากเป็นอยู่อย่างนั้นมีอยู่อย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนๆและก็มีอยู่ตลอดไปไม่มีกาลเวลาไม่มีสถานที่ไม่มีชื่อไม่มีตัวตนไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนัตตธรรมตลอดกาล ต่อไปเรามาดูเรื่องกิเลสนิดนึงนะครับกิเลสเรื่องของกิเลสเปรียบได้ดังรากของต้นไม้ย่อมมีรากแก้วอันฝังรากลึกลงไปในดินเพื่อตั้งต้นตั้งโตขึ้นมาในโลกเป็นอันรากแก้วเปรียบเหมือนตัณหานั่นเองมีรากแขนงใหญ่สามราก ได้แก่ภวตัณหาหรือราคะความอยากวิภวตัณหาโทสะความไม่อยากกามตัณหาโมหะความลุ่มหลงต่อจากนั้นจะมีรากย่อยๆรากฝอยละเอียดลงไปต่อจากรากแขนงนั่น เมื่อรากของต้นไม้หยั่งลงในพื้นดินแล้วก็จะตั้งตนตั้งโตขึ้นในโลกโผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาเป็นลำต้น เมื่อมีรูปเกิดขึ้นจึงมีอุปาทานเกิดขึ้นเมื่ออุปาทานเกิดขึ้นจึงมีภพและต่อไปตามลำดับ ดังได้แสดงแล้วมนุษย์เราไม่เห็นกิเลสเพราะมันถูกฝังอยู่ในดินขณะที่มนุษย์เห็นแต่ส่วนที่มันโผล่พ้นดินโดยมีกิเลสคือรากของต้นไม้ส่งกำลังอาหารบำรุงรูปนามอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นมนุษย์เราจึงมีกิเลสเป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว การบำรุงเลี้ยงประกอบด้วยปัจจัยสี่ อันได้แก่น้ำดินลมไฟส่งเสริมให้กิเลสแตกงอกขยายออกไป ถ้าเปรียบกับคนกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายใน ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นกิเลสส่วนที่ละเอียดที่สุด เรียกว่าอนุสัย ส่วนกิเลสหยาบที่สามารถแสดงออกทางกายวาจาให้คนเราเห็นนั้นเรียกว่านิสัย นั่นเองในต้นไม้ปฏิสนธิเกิดขึ้นเมื่อมีเกสรตัวผู้ผสมกับเกสรตัวเมีย แล้วเกิดเป็นเมล็ดในคนเราปฏิสนธิเกิดขึ้นเมื่อเชื้อของพ่อผสมกับไข่ของแม่แล้วเกิดเป็นไข่ที่ถูกผสมทั้งสองกรณีย่อมเกิด ย่อมต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการบำรุงเลี้ยงคือต้องมีธาตุเข้าไปอาศัยสร้างปัจจัยต่างๆนั่นเองได้ความว่ามนุษย์เราเกิดจากธาตุสี่ นั่นเองก็คือ ดังนั้นส่วนประกอบของคนเราก็คือดินน้ำลมไฟธาตุสี่นั่นเองเมื่อธาตุสี่เข้าไปเสริมสร้างแล้วจึงเกิดรูปเมื่อเกิดรูปก็มีนามหรือสมมุติเมื่อมีสมมุติก็มีบัญญัติก็มีตัณหามีอุปาทานตามมาครับ ในวันนี้เราก็จะพักกันถึงแค่เรื่องของกิเลสนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่ากิเลสที่นอนเนื่องอยู่ตั้งแต่ อยู่ใต้ดินหรือว่าอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรของเรามาแล้วนั่นก็เรียกว่าอนุสัยนะครับซึ่งเป็นกิเลสที่ละเอียดอ่อนที่สุดส่วนกิเลสที่แสดงออกทางกายวาจาได้นั้นที่มองเห็นได้เขาเรียกว่านิสัยนั่นเองนะครับครับในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาเจอกันต่อนะครับในวันนี้เราขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ